ได้ยินเสียงผมไหม ปกติเขาจะอยู่โอ้ยทุกคนนะ เป็นรูเปล่าอะ เหมือนคล้ายๆรูโพรงอะไรสักอย่างอะ เอ้ยใช่นะพี่ๆโอ้ใช่ใช่ใช่นะครับ เนี่ย เหมือนมันเป็นรูเป็นโพรงเนี่ยเข้าไปอยู่นี่แหละ เหมือนจะอยู่ข้างใต้นี่แหละผมว่านะ อยู่หรือเปล่าครับ นี่ แบบนี้เลย นี่นะครับทุกคน เขากินเสียงดังมากนะครับ นี่เดี๋ยวเราทำให้ดู เดี๋ยวเราทำให้นายดู นี่อ้ำ แต่ อ้ำผมขอป้อน ใช่ ได้ไหม ใช่ใช่ ไม่ได้หรอ ได้ไหม ใช่ ได้ไหม นี่อ้ำแต่นี่ให้ อ่ะ ทำไมอ่ะ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอากันทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะก็ทุกคนครับสำหรับ พี่ๆทุกคนนะน้องแฟรงค์ขอขอบคุณด้วยนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันแล้วก็ให้กำลังใจกันนะทุกคนครับคืนนี้เนี่ยผมบอกไว้กับมนุษย์แคระนะครับว่าผมเนี่ยจะกลับมาหาเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วคืนนี้เนี่ยผมกลับมาหาเขาเพราะว่าเมื่อกลางวันเนี่ยพี่ FC อยากให้ผมมากลางวันมากแต่เมื่อกลางวันเนี่ยผมมาแล้วผมไม่เจอเขาผมก็เลยไม่ได้ลงคลิปนั้นไปนะครับทุกคนนะแต่คืนนี้เนี่ยผมกลับมาหาเขาอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มามือเปล่านะรอบที่แล้วผมก็ไม่ได้มามือเปล่า รอบที่แล้วพี่ FC บอกว่าเอ้ยน้องแฟรงค์ลองซื้ออะไรเป็นอย่างอื่นวันนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมซื้อลูกชิ้นมาเต็มระบบเลยนะครับนี่แล้วก็ซื้อผลไม้มาให้เขากินด้วยนะครับ เป็นมันแก้วนะนี่แล้วก็เป็นลูกชิ้นด้วยนะครับผมอุ้ยกล้องผมจะหล่น อุ้ยทุกคนนะ แล้วก็มีน้ำอีกด้วยนะครับ2 ขวดนะของผมขวดหนึ่งแล้วก็ของเขาอีกขวดหนึ่งนะโอเคทุกคนเดี๋ยวคืนนี้ผมจะลองไปหามนุษย์แคนะผมหวังว่าคืนนี้ผมจะเจอเขานะครับผมเราก็จะได้นั่งร่วมกินด้วยกันนะไม่เป็นไรนะทุกคนผมก็จะแบ่งให้เขากินส่วนหนึ่งผมเองก็จะชิมนิดๆหน่อยๆนะอย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้เขา แล้วก็มาหาเขาในครั้งนี้ด้วยนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วผมจะเดินทางต่อนะเพื่อไปหาเขานะครับก็โอเคนะทุกคนเดี๋ยวน้องแฟรงค์เนี่ยทุลักทุเลมากเลยนะครับคือต้องเอาไฟฉายเนี่ยคาดหัวกันเลยทีเดียวนะแล้วก็โคมไฟเอาไว้ข้างหน้าตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะสั่งซื้อขาตั้งกล้องใหม่แล้วก็โคมไฟใหม่นะเพื่อให้คุณภาพวิดีโอเนี่ยมันชัดเจนแล้วก็มันสว่างขึ้นกว่าเดิมนะครับพี่ๆนะที่ขาวๆข้างหน้านี่ไม่ใช่เลยนะโคมไฟน้องแฟรงค์เองนะครับ โอ้โทษทีพี่ เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยผมกลับมาหาเขาอีกครั้งโอ้ไม่เห็นด้านหน้าเลยแล้วก็ขาตั้งกล้องของน้องแฟรงค์เนี่ยรู้สึกมันจะ หักด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะขออนุญาต ไปวางหรือว่าไปแขวนเอาไว้ก่อนก็ยังดีนะของกินนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าโคมไฟของน้องแฟรงค์เนี่ยมัน มันเขาเรียกมันขยับบ่อยเหลือเกินครับ มันจะทำให้เหมือนแบบ มีอะไรไม่ค่อย ดีสักเท่าไหร่ เดี๋ยวนะครับคืนนั้น เรามาเจอเขาตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะขอไว้ ของกินตรงนี้นะครับนี่ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาของกินไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ผมจะเดิน สำรวจเขากันเลยนะ พี่เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับ ต้องจัดแจงอะไรให้มันดีนิดนึง โอเค โอเค แป๊บนึงนะครับ อู้ เอาอย่างนี้แหละ พี่นะ โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลาละ ที่ผมจะมาหาเขา นี่เป็นหน้าผาจุดเดิม เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ผมจะเดินดูไปเรื่อยๆแต่ของกินผมยังไว้อยู่ตรงนี้นะพี่ๆนะเห็นปะ คือเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะสำหรับผมนะที่เขาเล่าให้ฟังก็ชีวิตเขาก็น่าสงสารอยู่ หนามมันเยอะเหลือเกินนะพี่ๆนะ ผมอาจจะต้องใส่กางเกงขายาวนะช่วงนี้เพราะว่าหนามมันเยอะเดี๋ยวมันเกี่ยวนะ นี่หน้าผานะครับ หนาม คือที่เราเจอกันประจำเลยก็คือ มันมีเสียงหอนอะไรก็ไม่รู้อะ ที่ที่เราเคยเจอเขาข้างบนนั้นนะ แต่ไม่รู้ว่าคืนนี้ผมจะเจอเขาอีกหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกลางวันเนี่ยผมมาแล้วผมไม่ได้เจอเขาแล้วก็คลิปนั้นน่ะผมก็เลยไม่ได้ลงนะครับผมตั้งใจที่จะมาทำ กับข้าวกับปลากับเขามากเลยนะพี่ๆแต่ไม่เจอเขาเลยนะครับ โหหนามเยอะมาก เอา ไม่อยู่นะ อยู่หรือเปล่า ได้ยินเสียงผมไหม ปกติเขาจะอยู่โอ้ยทุกคนนะ เป็นรูเปล่าอ่ะ เหมือนคล้ายๆรูโพรงอะไรสักอย่างอ่ะ เฮ้ยใช่นะพี่ๆ โอ้ใช่ใช่ใช่นะครับ เนี่ย เหมือนมันเป็นรูเป็นโพรงเนี่ยเข้าไปอยู่นี่แหละ เหมือนจะอยู่ข้างใต้นี่แหละผมว่านะ อยู่หรือเปล่าครับ อยู่หรือเปล่าโอ้ใช่พี่ๆเป็นโพรงนั้นเนี่ย เป็นรูเลยเขาปิดเอาไว้อะ เขาอยู่เปล่าเนาะ อยู่หรือเปล่า ได้ยินเสียงผมไหม ได้ยินเสียงผมหรือเปล่า เนี่ยพี่ๆมันเป็นพลูเอ้ยไม่ใช่เป็นพลูดิ มันเป็นโพรงเลยนะเดี๋ยวผมซูมให้ดู เห็นปะ น่ะ มันเป็นโพรงข้างในอะ แสดงว่าน่าจะเป็นรูนะเขาน่าจะปิดเอาไว้นะครับแล้วเขาน่าจะอยู่ข้างในนั่นแหละแต่กลางวันเนี่ยผมมาแล้วไม่เจอเขานะ ผมจะลอง รอเขาสักแป๊บหนึ่งโอ้ เดี๋ยวผมพาเดินสำรวจ โอ้นี่ไงพี่ๆน่าจะเป็นรูเขาแหละ หรือว่าที่อาศัยเขานี่ มันเป็นช่องนี่ก็มีรูนะแต่รูมันเล็กนะครับ นี่เดี๋ยวซูมให้ดู เฮ้ย มันจะมีเสียงมาจากรู ผมมา ผมเอง แสดงว่าเขาไม่มั่นใจเขาคิดว่า ผมไม่น่าจะมาคนเดียวนะครับเดี๋ยวผม ลงมาข้างล่างก่อนพี่ๆเพราะว่าอีกอย่างอ่ะ เพื่อความปลอดภัยของเขาด้วยนะครับแล้วก็ ความปลอดภัยผมด้วยนะพี่ๆนะ แต่เขาจำเสียงผมได้ แต่เขาคงไม่กล้าออกมาเพราะอะไรรู้เปล่าแกคิดว่าผมมาหลายคนหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมจะรอเขา ด้านล่างดีกว่านะครับ หนามเยอะมากพี่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะรอด้านล่างตรงขนมดีกว่าออกตรงที่ที่ ผมเอามา ให้เขานะครับ หนามเยอะมากครับ เดี๋ยวผมเอามาตรงนี้นะพี่ๆนะ แป๊บนึงนะฮะ รอเขาตรงนี้เดี๋ยวอู้ดูหนามที่เกี่ยวผมอีกแล้ว เผลอไม่ได้เลยนะครับหนามเยอะมากพี่ๆครับ ไม่รู้ว่าหนามจะเยอะไปไหนเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนนะ โอ้โหทุกคน หนามมันเกี่ยวขาผมนะครับ หนามเยอะมากพี่ๆนะแต่เขาก็เก่งนะอาศัยได้นะครับ เขายังไม่มานะพี่ๆ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน เหมือนผมจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เฮ้ยเขาออกมาแล้วนี่ ผมเอง ใช่ผมเองเดี๋ยวผมซูมให้ดู ผมเองผมเอง ใช่ใช่ใช่ผมเองไม่ผมเองจำได้ไหม ผมชื่อ frank ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่เพื่อนกัน ใช่ใช่เราเพื่อนกันมาหาผมเร็วเดี๋ยวทุกคนผมขอตั้งกล้องก่อนนะแสดงว่าเขาออกมาจากรูนั่นแหะ แบบที่ผมพูดเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงนะหาที่ก่อนนะพี่ๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะว้าวุ่นกว่านี้นะครับ อุ้ยเพราะว่าเขาเองก็ ลงมาละ อุ้ย โอ้ยยางขาดไปเลยทุกคนเอ้ย นี่แหละ เขากำลังลงมานะ อู้มาถึงนี้ละ มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย วันนี้ผมมีของจะมาให้ด้วยนะ นี่เขามาหาผมแล้วนะ ใช่ใช่มามา ใช่ผมเอง มาตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ที่มันดีกว่านะผมว่า เพราะว่าผมจะได้แขวนโคมไฟด้วยนี่ ตรงนี้ก็ได้ นี่ตรงนี้ได้ไหม ทุกคนนะ เหมือนอ๋อตรงนั้นเหรอ เอาตรงนี้ดีกว่าไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะ ผมจำผมได้ใช่ไหม จำผมได้ใช่ไหมครับ ใช่ เราเพื่อนกัน เราเพื่อนกันจำได้ จำได้ใช่ไหม เขาจำผมได้นะ แสดงว่าเขาน่าจะอยู่ในรู เดี๋ยววันนี้ผมต้องคุยกับเขานะฮะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะ ขาตั้งกล้องผมมันก็หักด้วยนะพี่ๆนะ มันก็มันบุดๆเบี้ยวๆไงไม่รู้อะ คลิปนี้มันทุลักทุเลหน่อยๆนะครับ นี่เดี๋ยว เขาคุยอะไรของเขาไม่รู้นะ ผมฟังไม่รู้เรื่องหรอก เสียงติดขาดอะไร นี่ ขออนุญาตวางไฟนะ ใช่ใช่ผมเอง เดี๋ยวผมทำความสะอาดเอง ใครหล่น ไม่ต้องเดี๋ยวผมทำเอง เดี๋ยวผมไปดูในกล้องก่อนนะครับเนี่ยมาตรงนี้ได้ไหม ทุกคนนะไม่รู้ว่าในกล้องนี่มันเห็นหรือเปล่า เห็นไหม เห็นไหมโอ้มันเห็นแต่มันย้อนแสงไปหน่อย เห็น แต่มันย้อนแสงนะเดี๋ยวต้องฉายมาจากฝั่งนี้นะครับไม่งั้นมันย้อนแสง ผมเองจำได้ใช่ไหม ใช่ผมขออนุญาต ตั้งกล้องตั้งอะไรก่อน นี่ เขางงอยู่นะครับนี่ เอา น่าจะเห็นนะครับ มุมกล้องน่าจะเห็นนะเพราะผมอยากให้มันชัดๆอ่ะ โอเค โอเคมุมกล้องเห็นเลยแหละสวยเลยทีเดียว นี่ มันทุลักทุเลนิดหนึ่งนะคลิปนะผมบอกกับพี่ๆไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมหาอะไรมาลองอันนี้ก่อนนะครับ รู้เปล่าวันนี้ผมเอาอะไรมาให้อ่ะ รู้เปล่า ผมดีใจมากเลยนะที่เจออะ ดีใจไหมที่เจอผมอ่ะ เขาดีใจนะเขาบอก อุ้ย แป๊บหนึ่งนะพี่ๆนะคือมันจะทุลักทุเลนิดหนึ่งนะคลิปเนี้ยต้องขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับ เห็นไหม เห็นละโอเค วันนี้ผมจำผมได้ใช่ไหม ผม frank เขาจำได้นะพี่ๆวันนี้ผมซื้ออะไรมาฝากรู้ไหม นี่ เขาก่อนนะครับซื้อขนมปังมาเขากินแล้วเขาติดคอนะเดี๋ยววันนี้น้อง frank ขอเอาเป็น อันนี้แล้วกันนะพี่ๆนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกชิ้นแล้วกันนะ อ่ะ วันนี้ ผมซื้ออันนี้มาฝาก นี่เขาเรียกว่า นี่ ลูกชิ้น ใช่ลูกชิ้น อันนี้คือผลไม้ อันนี้เราจำได้กันอยู่แล้วนะ น้ำใช่อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ก่อน อ้าว นี่อ่ะให้ นี่ฝา นี่ทำแบบนี้ก่อนนี่ ก่อนกินเพราะว่าเขาเนี่ยปากเขานะครับ เขาเนี่ยปากเขาเนี่ยมีเชื้อโรคเยอะมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะบอกเขานะนี่ทำแบบนี้ ถุยออกก่อน เอาเขากินน้ำเข้าไปเลยนะ นี่ วันนี้ผมมีของอร่อยมาให้กินเลยนะเราแบ่งกันนะ นี่อันนี้ลูกชิ้นเขาเรียกว่าเกี๊ยว เนี่ย นี่เดี๋ยวผม ถอดออกเขาจะได้กินง่ายๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมกินก่อน ดีไหม อ่ะแบ่งกันก็ได้ อ่ะ นี่เอาไปเลย ใช่ ใช่ ผมให้ นี่น้ำจิ้ม จิ้มไหม นี่ เขางงๆอยู่นะทุกคนน้ำจิ้มคืออะไร นี่จิ้มอย่างนี้ นี่ นี่กินอย่างนี้ ลอง ผมขออนุญาตนั่งด้วยนะ อร่อยไหม ขาผมยังเจ็บอยู่นะทุกคนนะ อยากลองกินอันนี้ไหมล่ะ คนละครึ่งนะ แต่ผมขอกินก่อน โอเค ปากผมสะอาดไม่ต้องกลัวอ่ะ ผมให้ แบ่งคนละครึ่ง กินเลยกินเลย ผมไม่ได้รังเกียจนะแต่ผมกินด้วยไม่ได้ อร่อยไหม อร่อย เดี๋ยวผมใส่น้ำจิ้มไว้ให้ อ้าว ผมถามอะไรเลยดิทำไมวันนี้ผมมาแล้วผมไม่เจออ่ะ อ๋อ อ๋อ ผมเข้าใจแล้วนะครับที่เขาพูดเขาบอกว่ากลางวันที่มาหาเขาไม่เจอเนี่ยเขาแอบอยู่ในรูนะครับกลางวันเขาไม่ออกทำไมออกไม่ได้อ่ะ อ๋อกลางวันเขาไม่ออกนะครับ ผมก็จะไม่ถามเซาซีเขาอีก นี่ เป็นถุงแบบนี้เลยนะ แล้วก็ใส่น้ำจิ้ม นี่ อร่อยไหม เขาเหมือนเขาจะชอบด้วยนะครับ นี่ นี่ แบบนี้เลย นี่นะครับทุกคน เขากินเสียงดังมากนะครับ ผมขอกินอีกอันนึงเดี๋ยวผมให้เลยนะ อันนี้มาแบ่งกันกินนะครับ ผมเองก็หิว เล็กๆน้อยๆนะแต่ผมกินข้าวมาละ คือการที่เรานั่งกินเป็นเพื่อนเขาเนี่ยเพื่อให้เขาสบายใจแล้วก็เขาไว้ใจนะว่าเราเนี่ยไม่ทำร้ายเขาจริงๆ คือผมทำร้ายเขาไม่ลงอยู่แล้วนะครับ ต่อให้น้ำลาย เขาจะมีพิษมีภัยขนาดไหนนะ ผมทำร้ายเขาไม่ลง ผมให้ ขอบคุณ อันนี้ ผลไม้ ผมซื้อมา2 ถุง นี่ คนละถุงนี่ของนาย ใช่ ขอบคุณ นี่ของเรา โอเคไหม นี่มีน้ำจิ้มด้วยนะ กินได้ มันเป็นผลไม้อร่อยไหม อร่อยเหรอ นี่ โอ้ เหมือนว่าเขาจะชอบกินผลไม้มากกว่านะครับ ชอบกินผลไม้ใช่ไหม คือจะทำยังไงได้อะให้ผมมาหากลางวันอะผมอยากมาทำข้าวให้กินอะแล้วก็เอาผลไม้มาให้ด้วย ผมมาดึกๆแบบนี้หนาวมาก แล้วก็ไกลมากด้วย พอจะมีวิธีไหม ยังไง อ๋อ เดินไปหลังเขาลุงนี้ อ๋อจะเจอรูของนาย โอเค เขาบอกว่า ให้ผมเนี่ยเดินไปจากรูเนี้ย แต่เรามุดไม่ได้เขามุดได้ ให้เดินขึ้นเขาลุงเนี่ยเขาบอก ลงไปมันจะมีที่พักเขาอยู่นะครับ มันเป็นโพรงนะใช่ไหมเป็นโพรงเหรอ กินน้ำก็นะ ผมอาจจะมีเวลาไม่มากนัก แต่ผมก็ดีใจนะ ที่มาหานายอ่ะ นายดีใจไหม ใช่ ดีใจ ใช่ เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ นี่เราให้นาย ใช่ นายชอบกินนี่ เอาน้ำไว้ไหม ใช่ เผื่อนายหิว ใช่ ไม่เอา ให้ผมเหรอ งั้นผมเอากลับนะอันเนี้ย ทุกคนนะ อันนี้น้อง frank ขอพูดในมุมน้อง frank นะคำว่ามิตรภาพเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้อง เป็นมนุษย์ก็ได้ สัตว์ก็เป็นมิตรภาพเราได้ หลาย ๆ อย่างก็เป็นมิตรภาพเราได้นะครับ ขอแค่เราเนี่ยมีความจริงใจกับเขาก็พอ ให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยไม่ทำร้ายเขา เราเนี่ยไม่เป็นพิษภัยเขา เราเนี่ยไม่บุกรุกเขานะครับ ให้เขาอยู่ใน safe zone ของเขา เราอยู่ใน safe zone ของเรา เราเจอกันก็เป็นเพื่อนกันมาหากัน มาแวะเวียนกัน เขาเองก็ไม่ได้มีพิษมีภัยนะ เพียงแค่เสียงเขาเนี่ยมันไม่เหมือนกับเรา แล้วเขาพูดไม่ได้ พูดได้ไหม พูด อันนี้ ผมจะสอนเขานะ น้ำ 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 เขาก็พูดเอาเอา ไม่รู้แสดงว่าน่าจะภาษาที่เขาพูด เอางี้เราใช้ภาษามือไหม นี่น้ำกิน ใช่ อันนี้เขาเข้าใจนะถ้าผมพูดว่าน้ำกินเขาเข้าใจ อันนี้ผลไม้ นี่เขาเรียกว่าผลไม้มันแก้ว ใช่ อันนี้เขาเรียกลูกชิ้น ใช่แล้ว ผมเดินทางมาไกลรู้ไหม ผมเดินทางมาโคตรหนาวเลยอ่ะ บรรยากาศหนาวมากๆ แล้วนายมาอยู่แบบตรงนี้ด้วย หนาวไหม หนาวเหรอ อยากได้ผ้าห่มไหม ผ้าห่มเอาไว้ห่มอ่ะ เขาไม่เข้าใจ นี่เสื้อในใช่ไหม แต่ว่ามันเป็นผ้าห่มผืนใหญ่ เอาไว้ห่มนอน นี่ ใช่ เอาไว้นอน เขางงอยู่นะครับ ผมจะอธิบายไงดีอ่ะ นี่คือนายมีเสื้อใช่ไหม เสื้อใช่ไหม เนี่ยเสื้อนายเนี่ย เอาไว้ห่มใช่ไหม ใช่ ของผมเนี่ยไม่ใช่เสื้อ มันเป็นผ้าห่ม ผ้าห่ม ใช่ เอาไว้ห่ม ห่ม นอน ใช่แล้ว เดี๋ยวผมเอามาให้ ดีไหม โอเค เดี๋ยวเอาเสื่อมาให้ด้วย เสื่อ เดี๋ยวผมจะซื้อเสื่อให้เขาด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะเอาผ้าห่มมาให้เขาด้วยนะ ถือว่าตอบแทนน้ำใจเขาแล้วก็ที่เขาไม่ทำร้ายผมด้วย แล้วก็ผมเองก็ไม่ทำร้ายเขา ไม่อยากทำร้ายเขาเลย เพราะเราเป็นเพื่อนกัน โอเคไหมก่อนจะกลับผมขออนุญาตอย่างหนึ่งได้ไหม ผมขอป้อนผลไม้กับลูกชิ้นสักชิ้นหนึ่งได้ไหม ใช่ เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวผมขอป้อนเขานะครับ นี่ เดี๋ยวเราทำให้ดู เดี๋ยวเราทำให้นายดู นี่ อ้ำ แต่ อ้ำ ผมขอป้อน ใช่ ได้ไหม ใช่ ใช่ ไม่ได้หรอ ได้ไหม ใช่ ได้ไหม นี่ อ้ำ แต่นี่ให้ อ่ะ ทำไมอ่ะ เดี๋ยวทุกคนนะ เหมือนเขาแบบ เหมือนเขาจะไม่เข้าใจที่ผมพูดอ่ะ <laughs> นี่นาย เราจะขอป้อนนายอ่ะ ใช่ ไม่เราไม่รังเกียจ ใช่ ไม่รังเกียจ เราไม่รังเกียจ ไม่เราไม่รังเกียจเราเป็นเพื่อนกัน ได้ใช่ไหมอ่ะโอเคเขาอนุญาตนะผมขอป้อนเขา โอ้โหทุกคนนะ ฟันเขาแหลมมากเลยนะครับ แหลมมาก อ่ะไม่ได้รังเกียจนะเราเป็นเพื่อนกันนะครับ อันนี้ผลไม้ เดี๋ยวผมจะขอป้อนสักชิ้นหนึ่งนะ ก่อนที่ผมจะกลับ เดี๋ยวรอให้เขากินเสร็จก่อน เราเป็นเพื่อนได้แล้วใช่ไหมโอเค ฟันนายสกปรกมาก เดี๋ยวเราจะให้นายแปรงฟันสอนแปรงฟันถ้าเรามาจะซื้อแปรงสีฟัน เอาไหม ใช่แปรงฟัน นี่เรามอบให้นายเลย อ่ะ อันนี้นายไม่เอาใช่ไหม เดี๋ยวเราขอเดินทางกลับก่อนได้ไหมเพราะว่ามันดึกแล้ว มันจะเป็นอันตรายกับเรา โอเคไหม โอเคโอเคขอบคุณ เราเป็นเพื่อนกัน เดี๋ยวผมจะมาหาอีกโอเคไหม โอเคเราทำแบบนี้ใช่เพื่อนกัน ใช่จับมือได้ก็ได้อะ จับมือเขายอมจับมือกับผมเลยนะโอเคเดี๋ยว ผมขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะบ๊ายบาย ขอบคุณ อ่ะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเดินทางกลับแล้วก็เขาเองก็เหมือนจะนั่งกินด้วยผมเคยให้ไฟให้อะไรเขาแล้วนะแต่ว่าเขาเนี่ยไม่รับนะครับนู่นเขาอยู่นู่นนะครับ เนี่ยเขาก็กำลังจะเดินกลับด้วยนี่ ผมก็จะต้องกลับเหมือนกันนะครับเพราะว่า มันเริ่มดึกแล้วก็เริ่มหนาวแล้ว นะครับพี่ๆนะ โชคดีนะ โชคดีนะนาย เดี๋ยวเรามาหานายอีก โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่โอเคทุกคนผมขอปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เขาด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจน้อง frank ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยววันนี้น้อง frank ขอเดินทางกลับก่อนนะครับหนาวมากผมก็ดีใจนะที่เขายังเห็นผมเป็นเพื่อนแล้วก็ผมเองก็อยากจะเป็นเพื่อนเขาด้วยผมจะไม่ทำร้ายเขาผมสัญญานะครับแล้วก็ผมจะไม่ให้ใครเนี่ยทำร้ายเขาด้วยนะครับโอเคทุกคนวันนี้น้อง frank เองก็ต้องขอตัวลากลับก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม